สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำกุยช่ายทอดกันค่ะ กุยช่ายทอดแบบง่ายๆ ของพี่สุมีแต่ง่ายๆทั้งนั้นแหละค่ะยากๆไม่เอาไม่ทำ <laughs> ค่ะ ใบกุยช่ายนี่ก็ประมาณ200 กรัมค่ะ พี่สุจะหั่นใส่ไอ้นี่ไปเลย กระทะไปเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ค่ะ ไม่เสียเวลา ไม่เปลืองจานหลายใบ เนี่ยทานคนเดียวนะคะเนี่ย อย่างเยอะ แล้วก็ทานเลยนะ ไม่ใช่ทานหลายมื้อนะคะ มื้อเดียว ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กุยช่ายได้ละ อันนี้พี่สุ เห็นไหมใส่หม้อมาเลย ไม่ต้องใส่หลายถ้วยให้ดูเด็นี่น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ100 กรัมค่ะ 100 กรัมเลยค่ะ เดี๋ยวพี่สุ ทำแบบรวดเร็วเราก็จะใส่เนี่ยค่ะ น้ำส้มสายชูไปสัก2 ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวไป2 ช้อนค่ะ อันนี้เพื่อนๆก็ชิมเอานะ เพราะว่าบางทีเทไปเนี่ย ช้อนหนึ่งบางคนก็ช้อนลึกตื้น แต่ว่าพยายามที่จะหาช้อนประมาณนี้ให้มันใกล้เคียงกันนะคะ แต่มันไม่เท่ากันหรอก เพราะว่ามันก็ใกล้เคียงกันสุดแล้วค่ะ ถ้าใช้ช้อนส้อมมันยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ ก็ใส่มาค่ะ หมดพอดีเลยได้ช้อน ค่ะ ก็ใส่น้ำลงไปสัก1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วพี่สุก็มีพริกแดงจินดา สักเนี่ย 5-6 เม็ดนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะโขลกนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะมาโขลก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปที่เตากัน ค่ะ แล้วก็มาเปิดไฟค่ะ อ่อนๆ ค่ะ มันเดือดแล้วค่ะ พี่สุจะปิดไฟ เดี๋ยวพี่สุขอชิม แต่โดยปกติ สูตรประมาณนี้มันจะพอดีทุกครั้งนะคะ พี่สุ ทำมาบ่อยๆ โอ้ย โอเคเลยค่ะ อร่อย นั่นแหละค่ะ เพราะว่าจะทำบ่อยๆ 2 ช้อนโต๊ะน้ำมันนะคะเพื่อนๆ พี่สุทานบ่อย เพราะว่าเวลาซื้อก็ทีนึงก็โอ้ย 70-80 ประมาณ 80 บาทอะเดอะมอลล์ น่าจะ 8 ลูก <laughs> 6 หรือ 8 8 มั้ง นั่นแหละค่ะ ทานแบบนี้เลยค่ะ อย่างเยอะ ค่ะ เปิดไฟเลยค่ะ อันนี้ ซอสปรุงรสไปค่ะ แต่ถ้าเราทอดแล้วเราไม่ทำน้ำจิ้มนะ เราควรจะ ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะ แต่อันเนี้ยกะว่ามันกรอบกรอบทอดกรอบ แต่ว่าก็จะทานกับน้ำจิ้มสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรา ถ้าเขาทำแล้วมีน้ำเราต้องการแห้งเราจะต้องหาตะแกรงนะคะ ใส่ลงไปให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ ไปใส่กลางได้แล้วค่ะ เขาเรียกผงฟูนะคะเพื่อนๆ เบกกิ้งพาวเดอร์ก็ได้ จะไม่ใช้เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ ใช้ผัดเอาดีกว่าค่ะ อันนั้นจะใช้ความ ร้อนนะคะ ของเบกกิ้งพาวเดอร์มาขยำขยำขยำ พอสุกแล้วพี่สุจะเทใส่ นะคะ เทใส่อันนี้เลย ให้น้ำเขาสะเด็ดน้ำ ค่ะ พี่สุห่อ มัวแต่ห่ออยู่ไม่ได้มองค่ะ วิดีโอดับ ค่ะ เรางั้นทำใหม่ ค่ะ อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มัวแต่ไม่ได้มองเลยนะคะ ใช้2ชั้นนะคะ ชั้นแรกวางลงไปค่ะ ชั้นที่2ก็วางสับวางกันค่ะ ประมาณนี้ นะคะ ไม่ใช่วิดีโอดับอีก ค่ะ ก็ใส่ไส้ลงไปค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็หยิบขึ้นไปค่ะ พับเข้าไป นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวทอดออกมาก็จะเป็นเหมือนดาว ดาวครึ่งซีก นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ค่ะ เทน้ำลงไปเห็นชัดไหม เทน้ำลงไป ปะอันนี้ลงไปค่ะ สับหว่างกันค่ะเพื่อนๆ ไหนๆเราก็ลูบแล้วเราก็ลูบเอาแป้งออกด้วยเลยนะคะ จะได้เพื่อนๆ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใส่ไส้ลงไปค่ะ แล้วก็หยิบมุมใดมุมหนึ่งขึ้นมา ก็ปิดลงไปค่ะ กบตัวลงไป นี่ค่ะ เปียกไหมเอ่ย ค่ะ เนี่ยค่ะ สับหว่างกันค่ะ สับหว่างกัน ปึ้ง เนี่ยค่ะ ไส้ใส่ลงไปค่ะ อึบ ค่ะ โอเค ค่ะ พี่สุจะทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเวลาจะทอดแล้วพี่สุจะ พา <laughs> เพื่อนๆไปที่เตาค่ะ เดี๋ยวพี่สุทำไปเรื่อยๆ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ค่ะ เราก็มาที่เตากันค่ะ เปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ อย่างเยอะ อันนี้ต้องเยอะเลยค่ะ สักครึ่ง ครึ่งไอ้นี่จะพอไหมเนี่ย ดูท่าทางน่าจะไม่พอ ครึ่งขวดไปเลย <laughs> น้ำมันเอาเป็นไฟกลางนะคะ ลอยไหม ถ้าไม่ลอยแปลว่ายังใช้ไม่ได้ นะคะ ต้องรอก่อน ต้องเทสทุกครั้ง ลอยเนี่ย ก็เริ่มจะใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ตัวอื่นลงไปค่ะ ถ้าเขาลอยก็เริ่มใส่ตัวอื่นลงไปได้แล้วค่ะ ตัวอื่นๆ อันนี้เดี๋ยวพอเหลืองนะคะ เราก็เอาขึ้นได้แล้วค่ะ เพราะว่า ข้างในของเราสุกแล้วนะเพื่อนๆเราไม่ได้ต้องให้เขาดำมาก เหลืองๆอย่างนี้ก็พอแล้วค่ะ อย่างเงี้ยได้แล้วค่ะ ร้อนมาก ต้องติดแอร์ห้องครัวซะละมั้งเนี่ย โอ้ย จะเปิดพัดลมก็ มันจะเสียงดังนะคะ พี่สุไม่กล้าเปิดพัดลม เปิดแล้วก็รำคาญ อู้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 อยู่งั้นน่ะ นี่ค่ะ ใช้ได้หมดละ ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าอ่อนมาก แต่ก็ไปทางอ่อนนะคะ ให้มันทำมา ค่ะ สีแบบนี้ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะ กุยช่ายทอด ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะมาตำพริกแดงจินดานะคะโรยหน้าน้ำจิ้มลงไปนะคะ เอาโรยที่หลังนะคะ พริกเขาจะได้ลอยหน้าสวยนะคะ ถ้าเอาไปเคี่ยวพร้อมกันมันจะจมลงไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ